เช้าเราตื่นขึ้นมาจนกระทั่งเราเข้านอนเนี่ย บริการเทศบาลอยู่ในประจำวันของเราเลย มันคือสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ตื่นเช้ามาไม่มีน้ำแค่นี้ก็ลำบากแล้วนะฮะ ปัญหาหลัก ปัญหาน้ำประปาท่อแตก ผมมองว่านี่เป็นเรื่องเร่งด่วนเลย เป็นปัญหาเมืองใหญ่ทั่วโลกนะฮะ เป็นปัญหาตั้งแต่ปี หกสี่ บ้านเรานะครับ สี่ ปีแล้วนะฮะ น้ำประปาต้องมี ให้พอใช้ให้ใช้ได้ เวลาที่ท่อน้ำประปาแตกประกาศเลยว่าเกิดปัญหานี้ คงปัญหานี้มีปัญหานี้อยู่กี่วันขยายวงกว้างกี่เมตร ถนนเส้นไหนถึงเส้นไหนบอกเลยครับ ถัดมา แก้ปัญหาฉุกเฉินนะครับ ต้องรีบแล้วก็ต้องเร่งด้วย รถน้ำแจกจ่ายน้ำต้องมี เรามีรถน้ำแค่สามคันเอง มันไม่พอฮะ แก้ปัญหาฉุกเฉินต้องทันท่วงที แต่ละปี สามารถจัดงบมาเลย สี่ห้าสิบ ล้านบาท แก้มาเรื่องท่อประปานี่แหละ สามปี สี่ปี ห้าปีนะครับ ต้องวางแผนเป็นกิจลักษณะกำหนดโซนนิ่ง แล้วแก้เลยตรงนั้น บอกชาวบ้านว่าช่วงไหนที่เราจะขุดแล้วต้องเสร็จตามนั้นด้วย เนี่ยครับผมวาดภาพให้เห็นเลย เราสามารถขับเคลื่อนทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง ผมเหน่งพงษ์ยุทธสุภัทรวณิชผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมา เบอร์หนึ่งครับ และทีมสท เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก ยกทีม